สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการแจ้งเตือนลมฟ้าอากาศนะครับสำหรับวันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ฝนเริ่มมีมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ วันนี้สำหรับกรอบด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นแผนภูมิของประเทศไทยนะครับ จะมีสี สีเขียว สีเหลือง สีแดงนะครับ อันนี้บ่งบอกถึงความรุนแรงของระดับน้ำฝน ส่วนกรอบด้านขวามือนะครับ จะเป็นพายุหินหนามหน่อนะครับ อันนี้ก็คือกำลังหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะครับ อยู่ที่ทางกระ เอ่อ ทางใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเขาจะเป็นหมู่เกาะเสียส่วนใหญ่ เช่นเดียวกับประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งประเทศฟิลิปปินส์ก็จะอยู่ทางขวามือของไทยนะครับ ประเทศฟิลิปปินส์จะ เอ่อ ประกอบด้วยหมู่เกาะต่างๆ เมื่อลมมรสุมหรือว่าตัวพายุนะครับ ก่อเกิดจากทะเล เราก็จะมีประเทศที่คอยกั้นพายุนั้นไม่ให้มายังประเทศไทยโดยตรงนะครับ ก็เช่นฟิลิปปินส์ เวียดนาม กัมพูชา แล้วก็จีนนะครับ ส่วนใหญ่พายุต่างๆจากหนักๆนะครับ กว่าจะมาถึงไทยเราก็จะเหมือนว่าทุเลาเบาบางลงนั่นเองนะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมก็จะมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคใต้นะครับ แล้วก็อ่าวไทย ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนนะครับ พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนล่าง ทะเลอันดามันตอนล่างก็จะอยู่ด้านซ้ายของประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยจะขนาบด้วยทะเลสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็คือฝั่งที่ เอ่อ ซ้ายมือก็จะเป็นด้านตะวันตก เรียกว่าตะวันตกเนาะ เหนือใต้ออกตก ฝั่งตะวันตกก็คือส่วนใหญ่จะเป็นจังหวัดกาญจนบุรีที่ติดกับพม่านะครับ ติดกับเมียนมาเนาะ ฝั่งซ้ายนั้นก็จะเป็นทะเลอันดามันนะครับ ถ้าใครที่ เอ่อ เคยได้ยินบ่อยๆเนาะ ทะเลอันดามัน มหาสมุทรแปซิฟิก อะไรแบบนี้อยู่ อยู่ฝั่งไหนเป็นทางไหนทางไหนไม่รู้ไม่ทราบกันเนาะ ก็อธิบายคร่าวๆประมาณนี้ ฝั่งที่อยู่ซ้ายมือติดกับจังหวัดกาญจนบุรี กาญจนบุรีก็จะไปติดกับเมียนมานะครับ ทะเลฝั่งนั้นก็จะเป็นทะเลอันดามันนั่นเอง ทะเลอันดามันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่เวลาเราได้ยินบ่อยๆว่า ตอนนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลัง เอ่อ มีกำลังแรงอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเกิดจากฝั่งด้านนี้นะครับ จะพัดเข้าหาประเทศไทยนะครับ ทำให้เกิดฝนตก ส่วนจะพัดขึ้นหรือพัดลง พัดไปทางขวามือ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ จะเป็นส่วนประกอบว่าจะพัดไปทางไหนเนาะ จังหวัดไหนจะได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใด ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ จังหวัดที่ได้รับผลกระทบ ส่วนใหญ่จะเป็นภาคใต้นะครับ ภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ค่อนข้างหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับ ภาคใต้ และส่วนลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ที่พัดปกคลุม ฝั่งขวามือของประเทศไทยนะครับ ก็คือขวามือก็คือภาคตะวันออก และก็ภาคอีสานนั่นเองนะครับ นี่อยู่ขวามือเนาะ จะเป็นอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ดังนั้นวันนี้ก็จะมีภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่างด้วยนะครับ ที่ได้รับผลกระทบ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สอง กันยายน อันนี้ภาพรวมนะครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และก็อ่าวไทยด้วย ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งอยู่นะครับ แล้วก็วันที่สาม ส่วนวันที่สามถึงวันที่แปดนี่จะเป็นอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นหินหนามหน่อนะครับ ซึ่งพายุไต้ฝุ่นหินหนามหน่อนี้นะครับ ก็เคลื่อนตัวเข้าใกล้กับเกาะไต้หวันนะครับ หรือประเทศไต้หวันที่อยู่ติดกับจีนนั่นเองนะครับ ทำให้ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่อยู่ด้านซ้ายของประเทศไทยเรานะครับ มีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับวันที่สี่ที่ห้า อันนี้ก็คือเริ่มมีมาผสมแล้วนะครับ ประกอบกับวันที่สี่และวันที่ห้า ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็สรุปก็คือวันที่สี่ที่ห้า จะเน้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานด้วย ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้นนะครับ ได้มีฝนตกหนักบางแห่งด้วย ส่วนภาพรวมตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่แปดนะครับ ก็ให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขานั่นเอง เพราะเวลาน้ำป่าไหลหลากเนี่ย เอ่อ น้ำป่าไหลหลากมามันก็จะพัด เศษซากไม้ต้นไม้ต่างๆมาด้วย ตรงนี้ก็คือให้ระวังกันให้ดีนะครับ ทางน้ำไหลต่างๆนะครับ ก็คือ ที่น้ำมันจะไหลผ่านมาทำให้น้ำไหลหลาก ส่วนใหญ่ที่น้ำป่าไหลหลากก็คือมันจะไม่อยู่นานนะครับ สักไม่นานมันก็จะกลับเข้าสภาวะปกติแล้วนะครับ ไม่เหมือนกับน้ำที่ท่วมท่วมประจำอยู่แล้ว อย่างเช่นพวกอยุธยาสุพรรณบุรีทางภาคกลางนะครับ อันนั้นก็คือจะท่วมครั้งหนึ่งก็ท่วมนานนะครับ อยู่ด้วยกันนานเลยนะครับ หลายวันเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนประมาณนั้นนะครับ พื้นที่ลุ่มต่ำต่างๆด้วยนะครับ พายุไต้ฝุ่นหินหนามหน่อนี้นะครับ จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกแนวโน้มจะผ่านทางตอนใต้นะครับ ของเกาะโอกินาวา ซึ่งจะอยู่ที่หมู่เกาะริวกิวนะครับ ของประเทศญี่ปุ่น ยังไม่มีทิศทางการเคลื่อนตัวเข้ามาในไทยนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลโดยคร่าวๆนะครับ ไม่เข้ามาในไทยก็จริงนะครับ แต่สังเกตที่ตาพายุนะครับ เห็นไหมครับ ดังรูปกรอบขวามือ พายุกำลังหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่เลยนะครับ อันนี้คือพายุหินหนามหน่อนะครับ มันมีแรงลมมากกว่า สองร้อย กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นไปแล้วนะครับ คาดว่าพื้นที่จะได้รับผลกระทบก็จะมีทางหมู่เกาะญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ แล้วก็มันจะเคลื่อนไปทางประเทศไต้หวันด้วยนะครับ ดังนั้นก็จะได้รับอิทธิพลน้ำฝนตกแน่นอนนะครับ ฝน ฝนเยอะฝนมากแน่นอน เราถ้าเราสังเกตดูนะครับ ทางตอนล่างตอนใต้นะครับ ตอนใต้ของพายุหินหนามหน่อตัวนี้จะมีพายุเกิดขึ้นใหม่อีกอีกตัวหนึ่งนะครับกำลังหมุนอยู่นะครับ แต่ก็เหมือนว่ากำลังเพิ่งจะเริ่มนะครับ ยังเป็นวงไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ดังรูปนี้ก็จะเป็นรูปซ้ายมือของประเทศไทยในทะเลอันดามันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่พายุนะครับ ไม่ใช่พายุจะเป็นที่ที่เขาเรียกว่าร่องมรสุมนั่นเองนะครับ เพราะว่าพอถึงช่วงปลายปีของประเทศไทย ฝนที่ตกส่วนใหญ่ก็จะมาจากฝั่งซ้ายมือของประเทศนะครับ จะเป็นจากทะเลอันดามันนะครับ ก็จะเข้ามาผ่านประเทศพม่านะครับ ถ้าถ้าขึ้นบนหน่อยนะครับ ก็จะไปโดนประเทศเมียนมา ถ้าเข้ามาข้างล่างหน่อยก็จะโดนภาคใต้ของเราฝั่งซ้ายมือนะครับ ภาคใต้ฝั่งซ้ายมือก็คือจะโดนทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นอิทธิพลของร่องมรสุมนะครับ ส่วนภาคกลางและภาคอื่นๆ ก็อาจจะโดนผลกระทบน้อยนะครับ เกี่ยวกับร่องมรสุม ร่องมรสุมภาคตะวันตกเฉียงใต้ เพราะว่าทางจังหวัดกาญนะครับ ทางด้านซ้ายมือของประเทศเราเนี่ยจะมี มีเรียกว่าภูเขานั่นเองนะครับ ภูเขาเอาไว้กั้น กั้นแรงลม กั้นฝนได้นะครับ เพราะว่าบางที เอ่อความสูงของตัวฝนเนี่ยอาจจะต่ำ เมฆลอยต่ำ มาปะทะ มาปะทะกับภูเขานะครับ ที่เขาเรียกว่าถนนธงชัยนะครับ ภูเขาเอ่อตะนาวศรีและถนนธงชัยประมาณนี้นะครับ ที่เป็นตัว ตัวบล็อกฝนบล็อกลมไว้ให้นะครับ ทำให้ประเทศไทยเราอาจจะโดนน้อยนะครับ จึงเวลาเกิดพายุเกิดอะไรขึ้นอาจจะได้รับผลกระทบไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเรื่องน้ำฝนนั้น ก็อาจจะ อาจจะได้อาจจะพอมีบ้างนะครับ เพราะว่าเมื่อพายุ โดน เอ่อ ขอบขอบประเทศเราเนี่ยเนาะกลายเป็น depression เราก็จะได้เป็นน้ำฝนนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ สอดแทรกสาระ เพิ่มเติมให้นะครับสำหรับ นอกเหนือจากการ เอ่อ แจ้งเตือนเรื่องฝนจะตกแล้วนะครับ ทีนี้เรามารื้อฟื้นความจำกันดีกว่านะครับ ที่คลิปที่แล้วนะครับ แจ้งไปว่าอัตราความเร็วลมของพายุแต่ละชนิดนะครับ มีอะไรบ้างก็โดยคร่าวๆนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ก็คือที่ไม่ใช่พายุเนาะ หย่อมความกดอากาศต่ำนั้นความเร็วลมประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นอต หรือ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อมาก็จะเป็น depression นะครับ depression ก็ความเร็วลมอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ นอต หรือประมาณ สี่สิบแปดถึงหกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็คือเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนที่สูงกว่านั้นก็คือเป็นพายุโซนร้อนนะครับ พายุโซนร้อนความเร็วลมประมาณ สามสิบสี่ถึงสี่สิบแปด นอต หรือ หกสิบสี่ หรือ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อมาก็เป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ อยู่ที่ เอ่อ เก้าสิบ นะครับ ขออภัยนะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้พายุโซนร้อนกำลังแรง ส่วนพายุไต้ฝุ่นนะครับ ก็คือถ้าตัวปัจจุบันก็เป็นตัวหินหนามหน่อนะครับ พายุไต้ฝุ่นอัตราความเร็วลมมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ตัวหินหนามหน่อความเร็วลมมันอยู่ที่ สองร้อย กว่ากิโลเมตรไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นไปแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ คาดว่าเมื่อเข้า เอ่อ ขึ้นฝั่งความเร็วลมก็จะลดลงตามลำดับนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยว ต่อไปจะมีอัป อัปเดตข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมมาลงให้ใหม่ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ